มันเลวจริงๆครับฮุนเซนนี่มันเลวได้ใจจริงๆนะครับมันไม่หยุดครับ ผมว่าคนไทยก็เบื่อหน่ายนะครับ คนไทยก็เบื่อหน่าย คนไทยเบื่อหน่ายครับเบื่อหน่ายว่าเมื่อไหร่มันจะจบจบสักทีนะครับ เราจะแพ้เราจะชนะยังไงก็เอาให้มันจบจบเถอะครับ ไม่ต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวงแบบนี้นะฮะ ผมก็วิเคราะห์อย่างนั้นครับว่ามันรอช่วงแม่ทัพกุ้งเนี่ยหมดอำนาจก่อนนะครับตอนนี้แม่ทัพกุ้งยังสั่งการได้เนี่ยนะครับ ยังสั่งการได้อยู่นะฮะยังสั่งการได้อยู่ยังมีอำนาจเต็มที่จะสั่งการได้อยู่นะครับ ก็เป็นไปอย่างที่ เราได้คาดการณ์กันเข้าไว้นะครับว่า จะต้องมีการปะทะกันนะครับ ผลที่สุดวันนี้สัญญาณบอกเหตุก็มาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เขมรก็ส่ง อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนนะฮะ เครื่องใหญ่นะฮะ บินมาสำรวจนะครับบินมาสำรวจบินมาแย่นะครับบินมาแย่ ทหารไทยที่ระมัดระวังเฝ้าระวังอยู่ โดยเฉพาะ ช่องอานม้านะครับช่องอานม้าเนี่ยสมัยที่มีการปะทะกันเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดเนี่ย ทางกองทัพภาคที่สอง ร่วมกับกองทัพอากาศเนี่ยตีบุกเข้าไปยึดมาได้ ยึดพื้นที่ของประเทศไทยคืนได้ทั้งหมดนะครับ เราคุมได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ ไอ้ตรงนี้มันมีบ้านเรือนที่ชาวกัมพูชาเนี่ยมาปลูกอาศัยอยู่บริเวณนั้นจนกระทั่งเปิดเป็นตลาดแล้วนะครับ ทำเป็นฐานที่มั่นถาวรมันยึดเป็นของประเทศมาเลยนะครับ ก็โชคดีที่เราไปตีคืนเอามาได้นะครับหลังจากเจรจา หยุด ยิงกันนะครับ เราก็ยึดตรงนั้นเข้าไว้ เขมรมันแค้นมากนะตรงจุดช่องอานม้าเนี่ยนะครับ มันแค้นมากนะครับ มันอยากจะได้คืนมันพยายามพาทูต นะครับ ทูตผู้ช่วยทูตทหารของต่างประเทศเนี่ย เข้าไป ดูพื้นที่ไปตรวจสอบว่าเนี่ยเป็นที่อยู่ของมัน มานมนานแล้ว สามสิบสี่สิบ ปีแล้วนะครับประเทศไทยลุกลาน มันพยายามจะ ชี้แจงทูตต่างชาติอย่างนั้นนะฮะ วันนี้ ก็อย่างที่บอกมันยั่วเรา มันยั่วเรามันพยายามใช้ข้าวหลามประจำตัวเนี่ยนะครับข้าวหลามเล็กกลประจำตัวเนี่ย ยิงยั่วเรา แต่ก่อนที่มันจะทำการเปิดฉาก พ่นกระสุนเข้าหาเราเนี่ยมันจะตั้งกล้องเขาไว้หมดเลยครับ ตั้งกล้องเหมือนกับเตรียมไลฟ์สดเขาไว้เลยนะครับตั้งกล้องเขาไว้เลย ตอนที่มันเริ่ม ยิงนี่มันไม่มันยังไม่อัดยังไม่บันทึกครับยังไม่บันทึกนะครับ ยังไม่บันทึกนะครับ มันก็ใส่เราเลยนะครับปืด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 มานะครับ กดด้วย เครื่องยิงลูกแตกด้วยนะครับเครื่องยิงลูกแตกด้วยอาจจะเป็น อาร์ พี จี หรือ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ แต่ยังไม่ถึงกับขั้นใช้ปืนคอ หกสิบคอแปดเอ็ด แปดสองอะไรอย่างนี้นะครับ พอทหารไทย โดนเขาแย่อย่างนั้นทหารไทยก็จำเป็นที่จะต้องป้องกันตัว นะครับป้องกันตัวอยู่ในที่ตั้งทหารไทยก็ ยิงตอบโต้ไปพอทหารไทยยิงตอบโต้มันเริ่มบันทึกภาพเลยครับ มันเริ่มบันทึกภาพเลย นะครับมันสร้างฉากสร้างสถานการณ์อย่างนั้นนะครับ สถานการณ์คือมันจะได้ไปอ้าง กับนานาประเทศในโลกว่าฝ่ายไทยเริ่มเปิดฉากยิงก่อนทั้งๆที่มัน เลวมากนะ เขมรนี่เลวมากนะครับ มันยิงเราก่อนแต่มันยังไม่บันทึกนะครับพอเราตอบโต้ไปมันบันทึกภาพครับแล้วมันก็ไปฟ้องนะครับและแถลงการออกมาเลยครับ ว่าประเทศไทยรุกรานมันก่อนผิดข้อตกลงนะครับทั้งๆที่มันน่ะเป็นคนก่อเหตุก่อน นะครับ ดีว่าประเทศไทยไหวตัวทันนะครับว่าไอ้เขมร มึงจะใช้ วิธีแบบนี้อีกแล้วนะครับเราเลยยังไม่กดอาวุธหนักไปนะครับ เราเลยยังไม่ใช้ปืนคอ นะครับหรือจรวด อาร์ พี จี หรือถ้าเกิดเรา พลาดพลั้งไปใส่ปืนใหญ่มันสักนัดหนึ่งเท่านั้นแหละก็เป็นเรื่องนะฮะ แต่จุดเนี้ยเป็นจุดที่อันตรายนะครับ ผมคิดว่า วันนี้มันเชิญทูตมาไง มันเชิญพวกทูตต่างๆจะเข้าไปดูพื้นที่ นะครับนะ พอไอ้พวกทูตพวกนี้เข้าไปจังหวะที่เราปะทะกันเนี่ยมันจะบอกนี่ไงนี่ไงพวกเรามาลำบากด้วยกันแล้วไทยมันพ่นกระสุนใส่เราแล้วนะครับ ไทยมันพ่นกระสุนใส่เราแล้วนะฮะ แม่งเลวจริงๆนะมึงไอ้เหี้ย คนอย่างนี้มันไม่น่าคบครับ ตัดขาดตัดญาติขาดมิตรกับมันไปเลยดีกว่านะครับชาตินี้ไม่ต้องไปคบกันเลยกับไอ้เขมรระยำเนี่ยนะครับ มันเหลี่ยม มันเหลี่ยมใช้คำว่ามันเหลี่ยมนะครับ แต่ถามว่าจุดนี้ จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นไหมผมวิเคราะห์ว่าเกิดเหตุการณ์อีกครับ จะต้องเกิดเหตุการณ์อีกแน่ ฮุนเซนมันแพ้สงคราม มันแพ้มันถูกเรายึดดินแดนคืนมาสิบจุด สิบเอ็ดจุดอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดมันเปิดศึกเปิด การปะทะอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ไอ้ฮุนเซนมันจะทุ่มกำลังเต็มที่เลยนะครับรุกรบจบเร็วมันจะทุ่มกำลังอัดเราเต็มที่เลยโดยเฉพาะบริเวณช่องอานม้าและปราสาทตาเมือนถม นะครับ และมันก็พยายามจะถ้ามันมันยึดได้แล้วมันต้องพยายามตรึงพื้นที่เขาไว้นะครับ แล้วก็ไปป่าวประกาศขอให้ ขอให้ นานาชาติมาไกล่เกลี่ยให้เราหยุดยิงอีกเนี่ยเข้าแผนเที่ยวที่แล้วอีกแหละ นะครับพอหยุดยิงเสร็จเรียบร้อยมันก็จะประกาศว่ามันสามารถยึดพื้นที่ช่องอานม้าคืนได้แล้ว ยึดคืนพื้นที่ปราสาทตาเมือนทมคือมันได้ตรงไหนสักจุดมันก็กำไร มันจะบอกว่ามันชนะแล้ว นะครับ มันจะไปบอกกับประชาชนมันว่าเนี่ยมันทำสำเร็จแล้วมันเอาพื้นที่กลับมาได้แล้วนะครับ เพราะตอนนี้มันได้ไปนี่ปราสาทตาควายไง ปราสาทตาควายถ้ามันได้ช่องอานม้าหรือปราสาทตาเมือนทม หรือมันได้ตรงไหนมาสักจุดเนี่ย มันมันก็จะ โชว์เลยนะครับว่า มันทำสำเร็จแล้ว แผนให้ฮุนเซนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วน ตรงจุดบ้านหนองจานหนองย่าแก้วเนี่ย มันยังไม่ค่อยกล้าปะทะกับเราละครับ เพราะว่าประชาชนของมันเนี่ยอยู่ตรงนั้นหนาแน่นแล้วก็มีบ่อนคาสิโนอยู่ตรงนั้นนะครับบ่อนคาสิโนคือหัวใจของฮุนเซนมัน นะครับ หัวใจของฮุนเซน มันกลัวว่าถ้าเราตอบโต้ไป ด้วยอาวุธหนักนะครับจะทำให้บ่อนมันพัง จะทำให้ประชาชนมันเดือดร้อนมันก็คิดเป็นเหมือนกันนะไม่ใช่ว่ามันโง่อย่างเดียวนะไอ้ฮุนเซนเนี่ย ไอ้เฒ่าเจ้าเล่ห์นี่มันมันมันคิดเป็นนะครับ มันคิดเป็นนะครับ แต่ถามว่ามันจะบุกเราไหมนะครับ ผมมองว่ามันก็ใช้วิธีแย่อย่างเงี้ยครับ แย่อย่างนี้นะครับแล้วก็เตรียม ผมคิดว่ามันเตรียมทุ่มกำลังเต็มที่เลยอัดหนักเลยครับ จะกี่พันคนก็ช่างบริเวณช่องอานม้า น้องๆทหารที่ประจำช่องอานม้าเนี่ย ต้องระมัดระวังอย่างสูงสุดเลยนะครับ มันจะรุกเข้ามาเร็ว นะครับกว่าเครื่องบินเราจะไปช่วยได้อะไรได้อย่างเงี้ยนะฮะ ขอบคุณมากครับเข้ามากด ให้ของขวัญให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณมากครับมา คนดูน้อยก็ไม่เป็นไรครับผมก็ภูมิใจนะครับตอนนี้ผู้ติดตามก็ได้ขึ้นมาประมาณ เท่าไหร่ห้าพันกี่พันคนก็ไม่รู้นะ นะฮะ ถึงจะมีคนดูแค่ สองร้อยกว่าเนี่ยผมก็ภูมิใจครับอบอุ่นดีเป็นครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่นดีนะครับเมื่อก่อนนี้ช่องดำนี่ ไม่ถึงหนึ่งนาทีจะขึ้นไปหลายพันแล้ว สามพัน สี่พัน แล้วนะครับเพราะตอนนั้นยอดผู้ติดตาม มันเข้าไปตั้ง เก้าแสน นะฮะ เก้าแสน ตอนนี้ผู้ติดตามมันแค่ไม่กี่พันคน แค่ไลค์ได้นี่ ผมก็ภูมิใจแล้วครับนะฮะขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับที่เข้ามาช่วยกันกดติดตามช่องดำให้นะครับ จนกระทั่งผมสามารถเอามาไลฟ์สดได้ผมพอใจแล้วครับแค่นี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ เจ็ดพัน กว่าแล้วใช่ไหมฮะอ๋อครับ ฝนตกหนักมากเลยครับวันนี้นะครับจบภารกิจแล้วผมก็เดินทางมาฝนตกหนักตลอดทางเลยนะครับ นี่จะมาถือศีลเจริญภาวนาก็ฝนตกหนักมากเพิ่งจะออกรถไปกลางหลังคาได้เมื่อกี้นี้เองนะครับ แล้วก็ดูเวลาแล้วโอ้ยมัน สิบเจ็ดนาฬิกากว่าแล้วนะครับก็จะรีบไลฟ์ก่อนนะสักเกือบชั่วโมง แล้วก็ จะต้องทำวัดเย็นนะฮะต้องทำวัดเย็น ฝนตกหนักมากนะครับเราอยู่อย่างนี้เรายังลำบากเลย แล้วพี่น้องทหารตำรวจที่อยู่แนวชายแดนเนี่ย มันจะ ลำบากขนาดไหน น้องเขาจะลำบากขนาดไหน สภาพฝนในป่าเนี่ยมันตกแล้วเวลามันตกหนักนะครับ กล้องตรวจการกล้อง จับความร้อนกล้องมองกลางคืนก็จะใช้การไม่ได้นะครับ แล้วผมว่า ต้องระมัดระวังช่วงฝนตกหนักนะครับ ผมกลัวว่าฮุนเซนเนี่ยมันจะสั่งทหารมันเนี่ยบุกช่วงพายุฝนเข้าหนักเนี่ยนะครับ พายุฝนจะเข้า วันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่สามสิบ นะครับยี่สิบแปดถึงวันที่สามสิบนะครับท่านดูพยากรณ์อากาศนะครับ พอฝนตกเนี่ยพอฝนตกหนักมากเนี่ยเรากลัว เรากลัวมันจะบุกช่วงนั้นนะครับเพราะว่า ทัศนวิสัยคือการมองเห็นเนี่ย มันก็จะลำบากนะครับการมองเห็นก็จะลำบากพอลำบากปุ๊บเนี่ยเครื่องบิน ไอ เอฟ สิบหก Gripen ที่จะไปช่วย ทหารราบที่อยู่ข้างล่างมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับจะลำบากนิดนึงการชี้ปงชี้เป้าก็จะลำบากนิดนึงนะครับ มันก็น่าจะใช้อย่างนี้นะครับ แต่เราไม่รู้ดีไปกว่าทหารครับผมคิดว่าทหารเขาเตรียมพร้อมนะครับ ทหารเขาเตรียมพร้อมนะครับ ที่จริงท่านแม่ทัพภาคสองเนี่ย คนใหม่ก็เตรียมจะ ยี่สิบเจ็ดและยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบอีกสามวันนะครับอีกสามวันแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ถึงจะไป ยืนสั่งการได้เขายังเกรงใจแม่ทัพกุ้งที่ยังไม่เกษียณไงแม่ทัพกุ้งก็ เหลืออีกสามวันนะฮะเหลืออีกสามวันนะครับ มันก็มาแย่อย่างนี้ครับ ช่วง ผลัดเปลี่ยนอำนาจ ส่งมอบตำแหน่งหน้าที่กันอะไรกันนะครับ มันเลวจริงๆครับฮุนเซนนี่มันเลวได้ใจจริงๆนะครับมันไม่หยุดครับ ผมว่าคนไทยก็เบื่อหน่ายนะครับ คนไทยก็เบื่อหน่าย คนไทยเบื่อหน่ายครับเบื่อหน่ายว่าเมื่อไหร่มันจะจบจบสักทีนะครับ เราจะแพ้เราจะชนะยังไงก็เอาให้มันจบจบเถอะครับ ไม่ต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวงแบบนี้นะฮะ ผมก็วิเคราะห์อย่างนั้นครับว่ามันรอช่วงแม่ทัพกุ้งเนี่ยหมดอำนาจก่อนนะครับตอนนี้แม่ทัพกุ้งยังสั่งการได้เนี่ยนะครับ ยังสั่งการได้อยู่นะฮะยังสั่งการได้อยู่ยังมีอำนาจเต็มที่จะสั่งการได้อยู่นะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณแนวชายแดนนะครับ เขาจะแจ้งเตือนอย่างไรอะไรอย่างไรผมก็ไม่ทราบนะครับ ถ้าเป็นผมผมเก็บของ ผมย้ายแม่งก่อนละครับ ผมย้ายก่อนครับ ไปอยู่ศูนย์อพยพก่อนครับ แม้ทางราชการจะบอกว่ายังไม่ต้อง ยังไม่ต้องย้ายยังไม่มีการปะทะกันอะไรกันนะครับ ผมว่า เพื่อความปลอดภัยนะครับไปก่อนเลยสักหกวันเจ็ดวันนะครับเหตุการณ์สงบเรียบร้อยก็ค่อยว่านะครับ เหตุการณ์สงบเรียบร้อยค่อยว่ากันนะครับ เราเอาอย่างนั้นดีกว่าเอาความปลอดภัยดีกว่านะครับ ตอนนี้ครอบครัวท่านอยู่จังหวัดไหนไม่ทราบบอกกำลังย้ายใช่ไหมผมว่าย้ายก่อนดีกว่านะคุณปยพัฒน์ครับ ย้ายไปก่อนเถอะครับ มันท่าไม่ดีแล้วอ่ะมันอาการไม่ดีมันท่าไม่ดีแล้วนะครับ ปกติมันจะต้องไม่มีเสียงข้าวหลามดังแม้แต่นัดเดียวนะครับ ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาช่วงพักรบเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันเข้าไม่เข้าท่าแล้วเพราะฮุนเซนมันรู้ว่าเราไม่ยอมเปิดด่านแน่ มัน มันหน้ามืดแล้วใช้คำว่ามันหน้ามืดแล้วครับมันหน้ามืดแล้วนะครับ พอมันหน้ามืดเนี่ยมันต้องเปิดฉากรบอีกรอบหนึ่งแน่ เพื่อหวังเพียง ได้พื้นที่คืนแม้แต่นิดเดียวมันก็ยัง ไปคุยกับประชาชนพลเรือนกัมพูชาได้ว่า กูทำการรบชนะแล้วนะได้พื้นที่คืนมาแล้วนะ อย่างที่ผมมองนะครับจุดที่มันต้องการมากที่สุดคือช่องอานม้า นะครับ ช่องอานม้า ส่วนภูผีภูมะเขืออะไรนี่ผมยังไม่ค่อยห่วงนะครับ เพราะเราอยู่ในพื้นที่สูงกว่ามันจะปีนยักแย่ยักยันมาได้โดนสอยล่วงเปล่าๆนะฮะ เมื่อกี้เห็นว่ามีการแนะนำให้ย้าย มันเปิดศูนย์ได้แล้วครับทางราชการเปิดศูนย์อพยพได้แล้วครับนะครับ เปิดศูนย์อพยพได้แล้วครับ พี่น้องประชาชนก็ทยอยไปเลยครับมันท่าไม่ดีฮะ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านว่าเห็นท่าไม่ดีแล้วเว้ยไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับ สงบแล้วก็ค่อยเข้ามานะครับลงลงโรงเรียนก็ปิดไปก่อนนะครับ ปั๊มน้ำมันเที่ยวที่แล้ว ปั๊มน้ำมันเที่ยวที่แล้วที่โดนไปเนี่ยมันอยู่ในรัศมี บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ผมก็ว่าปิดกิจการปิดกิจการไปก่อนนะครับ รักษาชีวิตรอดเป็นยอดดีนะครับปิดกิจการไปก่อนนะครับตรงจุดนั้นนะฮะ ไม่ว่าจะร้านค้าหรือเซเว่นหรือว่าอะไรนะปิดไปก่อนนะครับ มันไม่ได้ตื่นตูมแล้วครับเวลามันมามันตูมเลยสินะครับเราไม่ได้ตื่นตูมแล้วครับแต่เวลามันมามันตูมเข้ามาแล้วมันไม่คุ้มกันครับ ใครจะไปคิดซื้อของในเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ที่ปั๊มน้ำมันไม่ได้อยู่ใกล้ฐานทหารด้วยมาถึงมันลงครึบเข้าไปเลยนะครับ ตรงนั้น เราเสียชีวิตไปตั้งแปดศพ รับบาดเจ็บสาหัสไปอีกหลายคนนะครับ มีเด็กด้วยอะไรด้วยนะครับจากใจจริงนะครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณแนวชายแดนครับ ผมว่า เราย้ายกันก่อนดีกว่าครับแต่ไม่ได้ไปแบบฉุกละหุกนะครับ ถ้า มีอะไร ถ้ามีอะไรมันไม่มีเหตุการณ์ก็ค่อยขับรถกลับมาบ้านนะครับเอาของไปจองที่ที่ศูนย์อพยพเขาไว้ก่อน นะครับเอาของไปจองที่เขาไว้ก่อนนะครับเอามุ้งไปกางทิ้งเขาไว้ก่อนเอาเสื่อไปปูเอามุ้งไปกางก่อนนะครับ นะครับ มันไม่ต้องมีอะไรมากครับก็มีผ้าถุง ผ้าขาวม้า หมอนผ้าห่ม เสื่อแล้วก็มุ้งนะฮะมาแค่นั้นพอข้าวเขามีเลี้ยงครับข้าวเขามีเลี้ยงนะฮะ ข้าวเขามีเลี้ยง ผมว่ามันจะใช้อาวุธหนักเฉพาะที่ครับเพื่อจะบุกตีให้เราถอย โดยเฉพาะช่องที่มันต้องการจะเอาคืนสิบจุดที่มันเสียไปเนี่ยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับเรื่อง การปะทะกันเนี่ยฝ่ายทหารเราได้เปรียบทางยุทธวิธีและกำลังคนกำลังอาวุธขวัญกำลังใจเราได้เปรียบครับเราได้เปรียบครับ แต่ว่าถ้ามัน เราวางกำลังไม่หนาแน่นแล้วมันบุกฮือเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้เราเสียจังหวะแล้วถอยมาช่วงหนึ่ง และกลัวมันจะมายึดไงเหมือนปราสาทตาควายเนี่ยมันบุกฮือเข้ามานะครับ พอมันยึดมันก็ใช้ตัวปราสาท เป็นที่ตั้งเลยไอ้เราก็จะมารยาทดีทหารไทยจะมารยาทดี จะบอมตัวปราสาทตาควายก็ไม่กล้านะครับกลัวเป็นการทำลายปูชนียสถานนะครับ ให้มันจบจบไปครับถ้ามันจะเกิดอะไรก็ ช่องอานม้าของประเทศเราสิทั้งหมดที่เรายึดคืนมาเนี่ยเป็นของประเทศเราทั้งนั้น รวมทั้งที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วด้วยครับ มันเป็นของเราทั้งนั้นครับเราไม่ได้ลุกลานเลยเราตอนนี้เรารบดีมากนะ เราสุภาพบุรุษมากเราทำเฉพาะอยู่ในเขตประเทศไทยเท่านั้น แต่ถ้ามีการปะทะกันรอบที่สองนี้นะครับ ก็ขอให้บุกยึดดินแดนให้มากที่สุด เพื่อเอาไว้เจรจาต่อรองให้มันคลานมาต่อรอง นะครับ แม้แต่ที่ผมแนะนำว่า ต้องเอาไข่ไปฝากฮุนเซนฮุนมาเน็ต ต้องเอาไข่ยักษ์ไปฝากฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะครับ มันจะได้รู้สำนึกไอ้ห่าไม่ใช่มึงอยู่สบาย มันไม่ได้เสี่ยงอะไรฮุนเซนฮุนมาเน็ตเขาไม่ได้เสี่ยงอะไรมันใช้สั่งอย่างเดียวนะครับ สั่งอย่างเดียวตัวมันไม่ได้มาเสี่ยงอะไรนะครับ ต้องให้มันเสี่ยงด้วยครับ ต้องให้มันเสี่ยงด้วย คือถ้าเกิดชายแดนปะทะเพราะคำสั่งของไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะ เราต้องไปจัดการคนสั่ง นะครับเครื่องบินหรือ missile เราเนี่ย จะต้องเช็คพิกัดฮุนเซนต้องไปจัดการมันครับ ผมมองว่าถ้าฮุนเซนฮุนมาเน็ตจบ มันก็จบ ถ้าฮุนเซนฮุนมาเน็ตยังมีชีวิตอยู่มันไม่จบครับมันไม่จบครับ ตอนนี้มันดำเนินยุทธวิธีอย่างนี้นะครับเขมรเนี่ย มันจะพยายามแย่เราโดยใช้กล้องบันทึกภาพ ตอนมันพ่นข้าวหลามมามันยังไม่บันทึก นะครับ มันล่อมาเป๊ะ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 พึ่ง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 ตึมตึมตึมมาเนี่ยมันยังไม่บันทึกครับ มันรอตอนเราจะโต้ตอบมันบันทึกเลย นะครับแล้วก็คุยสร้างฉากเฮ้ยหลบให้ดีนะฝ่ายไทยมันเล่นงานเราแล้วอะไรแล้วเพื่อจะเอาภาพไปฟ้อง แต่เราก็มีกล้องฝ่ายเรานะครับไม่ต้องกลัวครับท่านไม่ต้องกลัวว่าเราจะเสียเปรียบอ่ะมันปัญญานิ่มไอ้ฮุนเซนมันปัญญานิ่มนะครับ เราก็มีกล้องของเรานะครับกล้องเราทันสมัยด้วยไม่ต้องไปใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายด้วย นะครับ กล้องเราทันสมัยด้วย มันโง่นะครับ นะครับ มันโง่ครับ ผมก็ไม่เข้าใจครับ ว่าทางกองทัพเขา จะแถลงยังไงนะครับ ไม่เห็นคลิปว่า ตอนที่เขมรมัน เล่นงานเราก่อน ยังไม่ออกข่าวแพร่ไปเลยนะครับแต่เขมรแม่นเอาออกทุกช่องเลยก็มันเตรียมการเขาไว้แล้วไง มันเตรียมการเขาไว้แล้วไงครับ น้องๆที่อยู่ชายแดนนี่อย่าประมาทนะอย่าคิดว่ามันไม่กล้านะครับ โอ้โห ไอลีโอ จะขอกระถาเตาะสาว <laughs> ไอลีโอเอ้ยมึงเอ้ยไอคนที่มีแม่งก็อยากจะเลิก มึงจะไปหาทำไมเล่าไม่ต้องหรอก นะไอคนมีแม่งก็อยากจะเลิกจะตายหานะ โอ้จะขอกระถาเตาะสาว จะเอาน้ำมันพลายเอาเสน่ห์ไปทาเขา ไอคนมีเขาอยากจะเลิกจะตายห่าลูก มึงจะไปแสวงหาความทุกข์เข้า ตัวนะครับ มีคนพูดนะครับว่า เห็นพระมีเมียกันเยอะติดผู้หญิงเยอะอะไรเยอะนะ จะแก้ จะแก้กฎมหาเถรสมาคม ว่า จะอนุญาตให้พระมีเมียได้ มึงระวังพระประท้วงนะ คือพระมีตั้งหลายแสน หลายแสนรูปนะในประเทศไทยอ่ะ มันจะมีแบบไอ้มหาแย้มแบบไอ้ ไอ้พวกที่แอบไปติดผู้หญิงมันมีไม่กี่คนแล้วครับ คืนไปออกกฎหมายให้พระมีเมียได้นี่ชิบหายเลยครับ พระเดินขบวนแน่ ก็ที่พระเขาไปบวชเพราะเขาเบื่อเมียครับ เพราะเขาเบื่อเมียเขาถึงไปบวช แล้วถ้าเกิดออกกฎมาว่าให้พระมีเมียได้อีเมียมันไม่ไปตามไปนอนในกุฏิเหรอ นะครับ เมียมันก็จะไปตามนะครับอุตส่าห์หนีไปบวชแล้วนะครับ พอออกกฎมาว่าพระมีเมียได้อีเมียคราวนี้แม่น ขนย้ายเข้าของเอาผ้าถุงผ้าอนามัยไปวางจองในกุฏิเลย <laughs> อย่าไปแก้ครับท่านอยู่ของท่านดีอยู่แล้วนะครับ โอ้ย ไอ้คนไม่เคยมีมันก็อยากมีไอ้พวกมีแม่นอยากเลิกกันเต็มที่แล้วนะครับ อยากเลิกเต็มที่แล้วนะครับ ปล่อยมันเป็นเป็นธรรมชาตินะครับ วุ่นวายทั้งพระทั้งเมียใช่ ตอนนี้ใครไปบวชชีก็สงสัยได้เป็นเมียพระไปหมดนะครับมาถ้าเกิดกฎแก้กฎนะครับ แก้กฎแล้ว แก้กฎ ให้พระมีภรรยาได้ให้ชีมีสามีได้ก็เออคราวนี้มันไม่ต้องทำมาหากินครับ นะครับ มันก็ไม่มีปัญหาถ้าออกกฎอย่างนั้นจริงๆก็ออกกฎว่าถ้าใคร ถวายปัจจัยให้พระ ถวายเงินให้พระ มีโทษจำคุกนะครับพระรับตังจากญาติโยมก็มีโทษจำคุกก็สงสัยหมดพอดีอย่าไปยุ่งกับศาสนาเลยเขาทำดีอยู่แล้วนะครับเราก็ จะทำบุญจะไหว้พระองค์ไหนรูปไหนเราก็ดูที่เราเคารพศรัทธานะครับ